สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับแกงแปลกใหม่อีกแล้วนะคะ แม่บ้านมิ้นแกงให้เป็นแกงบุกค่ะ ใครเคยแกงบ้างเป็น มันเหมือนแบบมิ้นกินแล้วอร่อยมากเลยอะแกงบุกอะคือตอนแรกอะเขาจะทำให้มิ้นกินมิ้นบอก เอามาให้พี่ชิมก่อนนะพี่กลัวว่ามันจะไม่อร่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาใส่ถ้วยมาให้มิ้นเล็กๆแล้วบอกว่าให้มิ้นลองชิมดูเฮ้ยอร่อยมากเลยมิ้นไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ยแกงบุกครั้งแรกแล้วหอมมาก หัวบุกอะค่ะที่มันจะแบบคล้ายๆเยลลี่อะค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นยอดมันปูที่คุณป้าส่งมาจากพังงานะคะแล้วก็อันนี้ ใบยอดมะม่วงหิมพานต์ค่ะแล้วก็มีลูกเนียงแล้วก็ เม็ดเหลียงหรือว่าหน่อเหลียงเห็นคนใต้เขาเรียกกันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สตออันนี้จะเป็นสตอข้าวหรือเปล่าคะมินไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะหวานแล้วก็มันค่ะอร่อยมากๆแล้วก็จะมีน้ำพริกกะปิจริงๆอ่ะมินอยากกินน้ำพริกปลาร้านะแต่ว่าแบบ รู้สึกว่ามินทำน้ำพริกปลาร้ามันซ้ำไปเยอะแล้วไงมินก็กลัวแบบทุกคนจะแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะมินอ่ะประจำเลยมินจะชอบกินน้ำพริกปลาร้าที่แบบที่มินทำอะค่ะน้ำพริกปลาร้าพริกป่น อันนี้แบบวิลองมินลองชิมแล้วคืออร่อยมากๆ แปลกอะ เหมือนเรากินพวกเนื้อเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝีมือคนพม่าแม่บ้านมินเอง อร่อย แล้วนี่ก็ชอบกินของแปลกอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ลูกเนียง ลูกเนียงเพิ่งได้มาวันนี้กรอบมาก ก็สตอ มีคนถามว่า ลูกเหลียง ลูกเลียงหรือลูกเหลียงไม่รู้แล้วก็สตอแล้วก็ ลูกเนียงอ่ะอันไหนอร่อยสุดคือส่วนตัวมินชอบลูกเนียงค่ะแต่ว่าทุกอย่างอร่อยหมดนะแต่ว่าส่วนตัวชอบลูกเนียงสุด อร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ เขาแกงมาอร่อย โหเขาใส่ใบอะไรไม่รู้หอมมาก มินไม่รู้ว่าคือใบอะไรนะคะ แต่หอมสุดๆเลยอะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมินจะซื้อมาแล้วเดี๋ยวให้แม่บ้านแกงให้แล้วเดี๋ยวมิน ถ่ายวิธีทำให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ ได้ถ่าย ยอดมะม่วงหิมพานต์ กินมะม่วงหิมพานต์ทีไร คิดถึงตอนเป็นเด็กเด็กๆทุกทีเลยกินบ่อยมาก ไม่มีผักอะไรก็จะไปหลังบ้านไปปีนต้นเก็บยอด ต้นที่บ้านมี มันเป็นแบบต้นมันสูงไงต้องปีน ถ้าบ้านอื่นนี่คือต้นมันจะเตี้ยๆเอง อันนี้ยอดมันปูกินครั้งแรกนะคะ อร่อยอร่อย มิ้นอาจจะเป็นคนที่อธิบายรสชาติไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะแต่อร่อย ใครที่เป็นคนพม่าดูมิ้นอยู่นะคะ เขาเรียกว่าแกงบุกหรือเปล่าคะมันก็ไม่แน่ใจ ปัญหาคืออันนี้คือใบอะไรคือมันอร่อยมาก ผักมิ้นแช่ตู้เย็นไว้มันช้ำอะ อธิบายไม่ถูกอะรสชาติมัน อารมณ์เหมือนเรากินบุกเลยอะค่ะใครเคยกินบุกบ้าง ลูกเนียงโลละ80 บาท แถวบ้านมิ้น ข้างบ้านมิ้นเสียงดังหน่อยนะคะ พอดีมีเด็กเยอะ คนข้างบ้านมิ้น อร่อยมาก เดี๋ยวต้องมีต่อเมนูนี้ต้องมีแน่ๆ อันนี้คือแบบ จริงๆมิ้นแกงปลาไปนะคะแล้วทีนี้ แม่บ้านบอกลองชิมของหนูดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อย่างนั้นเอาแกงปลาตัวเองไว้ถ่ายคลิปพรุ่งนี้ แกงปลาช่อนค่ะมิ้นแกงไว้เป็นแกงแบบง่ายๆสไตล์บ้านมิ้นค่ะ เวลาผักเยอะไม่รู้จะกินอันไหน ทำไมมันอร่อยเช่นนี้ เป็นเมนูใหม่ที่ไม่เคยกินแต่กินแล้วดันอร่อยเฉยเลย นะ อร่อย ลูกเหลียง ลูกเหลียงก็กรอบๆหวานหวาน มันๆ อธิบายไม่ค่อยถูกแต่อร่อย รวมๆแล้วอร่อยค่ะ แต่ว่า ลูกเนียงอร่อยสุด บางคนนี่แบบว่ากินลูกเนียงแล้วแพ้ก็มีนะคะ ระวังด้วยนะคะ สตอที่มินซื้อในพวกแมคโคร กินแบบนี้ไม่ได้นะมันเหม็นอันนี้แบบไม่เหม็นแล้วก็อร่อยมัน หวาน กินเล่นได้ ยอดมันปูนี่กินกับอะไรได้อีกเนี่ย ผักเยอะมินก็เลยแบบไม่ค่อยได้จับอะไร เม็ดใหญ่มากสตอ มีคนบอกว่ากินไม่กลัวหนอนหรอเคี้ยวไปทั้งหนอนนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว นี่หนอน ลูกเนียง ใบมะม่วงหิมพานต์รสชาติจะออกฝาดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หอมกลิ่น ใบมะม่วงหิมพานต์ ฟันหักแน่ๆ คำสุดท้าย ลูกเนียงอร่อย บางคนไม่ชอบมันไม่กินทั้งเปลือกเลย คำสุดท้ายจริงๆ ยอดใบมันปู ยอดอ่อนๆ เมื่อกี้กัดสตอ เจอหนอนตัวเบลเลอร์เลยไม่คายทิ้งเลยอะ คือใบเนี้ยใบอะไรอร่อยดี
อ๋ออันนี้ไง ผักชีไง
ผักชีเหรออ่ะ
ใช่
ใช่เหรอทำไมต้น ซินผักชีทำไม ไม่ใช่นะไอเนี้ย
ผักชีเหรอพี่
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้ผักชีอีกบานหนึ่งแน่เลย
เอา ทำไมไม่เหมือนผักชีอร่อย โอเค วันนี้ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ อาจจะพูดมากไปนิดนึงนะคะ บางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยมินก็ โอ๊ยไม่รู้จะปรับยังไงละ โอเค ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ